ขอความกรุณาว่าอย่าเพิ่งลุก นะคะ ปองนะคะหมู่สิบห้า ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
มีแจกให้คนละแพ็คละแพ็คไป ง่าย
ใช่ไหมคะ หมู่สิบห้าหมู่สิบห้าเดี๋ยวเชิญด้านหลังในเต็นท์ด้านหน้ามีใครยังไม่มีคูปองไหมคะ ของมูลนิธิปอเต็กตึงเท่านั้นนะคะ ทุกท่านที่นั่งอยู่ต้องมีคูปองของมูลนิธิหนึ่งใบนะคะ มีใครมีสองใบไหมคะ มา
เขาให้อะไร ไม่รู้อ๋อทำไมไม่บอกสวัสดีครับ
กราบเรียนท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระ ท่านไพฑูรย์แก้วศรี
โครงการที่เราทำมาหลายสิบปีแล้วนะคะก็เพื่อที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์ความลำบากในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นนะคะโดยที่เราจะนำผ้า
ในพื้นที่ ตำบลขนงพระทุกท่านครับ ผมในนามของ พี่น้อง อำเภอปากช่องก็กราบขอบพระคุณท่านศิริคุณแล้วก็ทางมูลนิธิ
ค่ะ
ใส่หมวกครับฝนตกครับใส่หมวกเลย
อ่า ยื่นคูปองนะคะ ยื่นคูปองนะคะ จับถุงผ้าบริเวณหูถุงแล้วกางออก
ครับครับ
ส่วนวันนี้มาที่ปากช่อง
ครับ มาปากช่องวันนี้ที่มาปากช่องเนี่ยมาทั้งหมดมาบริทั้งหมดกี่ชุดครับประมาณใช่ไหม
แต่ละจุดเนี่ยประมาณห้าร้อยชุดนะคะ
ห้าร้อยชุดครับมีอะไรบ้างครับในในถุงถุงหนึ่ง
ค่ะ ในนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อมีเครื่องมีภัยหนาวก็จะมีผ้าห่มนะคะซึ่งเป็นผืนใหญ่มากห่มกันครอบครัวได้เลยนะคะแล้วก็จะมีข้าวสารห้ากิโลนะคะแล้วก็จะมีบะหมี่สิบซองนะคะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มีปลากระป๋องมีทั้งน้ำปลาน้ำตาลเนี่ยค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับผม
ให้มีรองเท้าแตะแล้วก็จะมีหมวกให้ด้วยนะคะ
ครับครับ หลังจากวันนี้จากนี้ไปแล้วเราไปมอบที่ไหนต่อไหมครับ
เอ่อวันนี้จะมีไปอีกหลายจุดนะคะก็อยู่ในบริเวณนครราชสีมาค่ะ
หลายจุดใช่ไหม อ๋อครับผมครับ
ค่ะ